มีข้อมูลอะไรให้เต้ยบ้างเกี่ยวกับพ่อกับแม่ แม่ชื่ออะไรครับ
แม่จริงๆอะ
แม่จริงๆใช่
ไม่ทราบเลยพี่ไม่ทราบเลยรู้แต่นามสกุล
นามสกุลแสงสุชาติ
แสงสุชาติ
พ่อชื่ออะไร
ไม่ทราบเลย
ในใบเกิดมันไม่มีหรือพี่จำไม่ได้
พี่ว่าพี่ไม่เห็นนะ
ไม่มีชื่อพ่อไม่มีชื่อแม่แล้วเบาะแสมีอะไรครับ
เบาะแสก็มีก็รู้แค่ว่าอยู่ปรานบุรี
อันนี้คือจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่แม่บุญธรรมบอกเลยบอกจริงแม่บอกจริงเขาบอกว่าอยู่ปรานบุรี
คุณยายเขาทำอะไรนะครับ
เสริมสวย ร้านเสริมสวย
คุณยายเขาทำร้านเสริมสวยชื่อร้านอะไร
ไม่รู้เลยพี่ก็รู้ว่าปรานบุรีอย่างเดียวแนะนำ
ตาเป็นทหาร
ใช่
ทหารอะไร
ไม่ทราบอ่ะที่นั่นมัน
<laughs> ตาชื่ออะไร
ไม่ทราบเลย
ยายชื่ออะไร
ไม่ทราบ
<laughs>
รู้แต่นามสกุล
แล้วเต้ยจะไปหายังไงล่ะเนี่ย
รู้แต่นามสกุล
แสงสุชาติ
ใช่
ความหวังที่จะคุยกับคนที่รู้เรื่องในเวลานั้นดับวูบไปแต่ข้อมูลใหม่ที่ได้จากพี่รุ่งก็คือต้นตระกูลของเธอน่าจะมาจากอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เมื่อวานที่เราคุยกันว่าทำไมพ่ออันนี้จะหลงหลงลืมลืมได้ขนาดถึงขนาดจำชื่อพ่อไอพ่อหวาดศาสดีได้แต่ทำไมถึงว่าแม่ของพี่ลุงเป็นพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเธอก็บอกว่าอะไรนะ
อ่า อ่า ไม่ก็เลยแอบคิดว่าเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเขายังดูเป็นสาวๆรุ่นๆอยู่อ่ะแล้วถ้าเกิดตาปั้นบอกว่าเป็นพยาบาลก็เลยเอาไป match กันเองว่าแบบหรือเรียนวิไลพยาบาลอะไรเงี้ยเรียนอยู่อะไรเงี้ยไง ก็เลยลองไป search ดูที่ปรานบุรีว่ามีวิไลพยาบาลไหมไม่มีแต่ว่ามีที่เพชรบุรี วิทยาลัยพยาบาลนะก็เลยอาจจะเป็นไปได้ถ้าพ่อเขาเป็นทหารจริงๆเหมือนที่ข้อมูลที่พี่ลุงให้มาเป็นทหารก็อาจจะให้ลูกเรียนพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยไหมอ่ะ
เรียน ทางราชการอะไรเงี้ยนะ
เออนะ
ก็เป็นไปได้ที่ลูกจะเรียนวิไลพยาบาลอะไรเงี้ยแต่มันก็เชื่อมโยงไปไม่ได้เนาะ
อืม
แค่ประติดประต่อ
เดาเอา
แค่เขาเรียกว่าอะไรติ้งต่างให้กับเบาะแสที่พ่อปั้นให้มาแค่นั้นเอง
เออ อ่ะ เพราะของพ่อปั้นแกแม่นนะชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยเออทั้งๆที่แกอายุเยอะแล้วไง
ใช่
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ